พ่วงแบต ฝากซื้อหน่อยนะพี่ สตาร์ทเลยครับ สตาร์ทให้ Alpha November 010 รถประชาชนว18ลอยรัชวิภามุ่งหน้ารัชดาตอนนี้ดำเนินการช่วยเหลือไม่เป็นผล ขอความช่วยเหลือด้วยเปลี่ยน
อาสาสมัครบรราชวีภามุ่งหน้ารัชโยธิน สนับสนุนอัลฟาโนเวมเบอร์010อยู่คณะว18ระบบแบตเตอรี่ ที่แนว25ว6เชลีกรุงเทพเป็น อัลฟาโนเวมเบอร์010ที่หมายว00สักครู่เป็นอัลฟากิโล469อยู่ระหว่างว7สนับสนุนเป็น
รับทราบรับทราบ
แต่เป็นช่วยแรงเป็น
หม้อน้ำอยู่เนี่ย
หม้อน้ำด้วยมีน้ำไหมพี่ คือเมื่อกี้ผมพ่วงแล้วไม่ติดเลย
ไม่งั้นเอาลงนู่นก่อนนะบมจร
เข็นลงเหรอ
เออ ไม่เข็นอะยันเลยล่ะยันลง
25 2 3 4 41ถ้าเดินทางมาจาก ตัวต่อ41 121 แล้วตอนนี้ก็แค่ที่ว่าการเริ่มเดินเหนือ11302กรณีA206แห่งในผม